เรื่องราวในวันนี้เป็นของชายชราที่เคยเป็นทหารอังกฤษในพม่า กองร้อยเล็กๆของเขาถูกส่งออกจากฐานใหญ่ในย่างกุ้ง เพื่อถ้าไปตั้งจุดพักกำลังในพื้นที่ห่างไกลทางเหนือ เพราะมีข่าวว่าทหารญี่ปุ่นจะเข้ามาทางจุดนั้น เลยถูกสั่งให้ไปตั้งกองกำลังสกัด แผนที่ที่ทหารระบุว่าที่นั่นเป็นเพียงหุบเขาโล่งกับป่าทึบ ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีเส้นทางสำคัญ และไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องกังวล นอกจากการซุ่มโจมตีของทหารญี่ปุ่น แต่ตั้งแต่วินาทีที่รถบรรทุกแล่นพ้นถนนลูกรังเข้าสู่เส้นทางดินแดง ทุกคนในรถกลับรู้สึกเหมือนกำลังเข้าใกล้บางสิ่งที่ไม่ควรถูกแตะต้อง ป่าที่พม่านั้นไม่เหมือนป่าในยุโรป ต้นไม้สูงจนบังแสงแดด จนเหลือเพียงแสงสีเขียวหม่นๆใต้เรือนยอด กลิ่นดิน กลิ่นชื้นลอยคลุ้งอยู่ตลอดเวลา เสียงแมลง เสียงนก และเสียงบางอย่างที่ไม่อาจแยกได้ว่าเป็นสัตว์หรือไม่ทำให้บรรยากาศไม่เคยเงียบสนิทเลยสักวินาที ชายชราบอกว่า ป่าแบบนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนธรรมชาติ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ผู้บังคับกองร้อยคือกัปตันเอ็ดเวิร์ดฮาโล ชายที่ผ่านสนามรบยุโรปมาแล้วหลายครั้ง เขาอ่านแผนที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนสั่งให้ตั้งค่ายใกล้หุบเขาเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งในแผนที่ไม่มีชื่อ ไม่มีสัญลักษณ์พิเศษ ไกด์ชาวพม่าที่มากับกองร้อยคืออูทูระ ชายร่างผอมผิวคล้ำ สายตาหลบเลี่ยงไม่สบตาทหารอังกฤษ เขามักชะลอฝีเท้าเมื่อเข้าใกล้พื้นที่นั้น และพยายามพูดอ้อมค้อมว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่ และคนพม่ามักไม่เดินเข้ามาลึกนัก แต่เมื่อถูกถามเหตุผล เขากลับเงียบลง และก้มหน้าลงเหมือนกลัวว่าคำพูดบางคำจะไปปลุกอะไรบางอย่างขึ้นมา ค่ายถูกตั้งขึ้นอย่างรวดเร็ว เต็นท์เรียงเป็นแถว ลวดหนามล้อมรอบ ปืนกลประจำจุดเหมือนค่ายทหารทั่วไปทุกแห่ง พวกเขาก็เริ่มฝึกต่อสู้ ซ้อมรบและวางแผนกันปกติ แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนที่ที่พวกเขาเคยไป ตั้งแต่เย็นวันแรก ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนรับรู้ได้ว่าที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่าอย่างที่แผนที่บอก ตกดึก คืนแรกในค่าย มีเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากป่าลึก เป็นเสียงกลอง ช้า หนักและสม่ำเสมอ ไม่ใช่เสียงกลองแบบพิธีพื้นบ้านที่ทหารบางคนเคยได้ยิน แต่เป็นจังหวะที่เหมือนการเดินทัพ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่มันหนักแน่นพอจะทำให้รู้สึกว่าไม่ได้เกิดจากจินตนาการ
ทหารหลายคนลุกขึ้นจากเตียงสนาม หันมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไร ไม่มีใครในหน่วยมีกลอง ไม่มีการฝึกใดในเวลานั้น และไม่มีคำสั่งใดให้เคลื่อนกำลัง แต่เสียงกลองยังคงดังต่อเนื่อง เหมือนมีบางสิ่งกำลังนับจำนวนคนในค่ายทีละจังหวะ อูทุระหน้าซีด เขานั่งก้มหน้า มือสั่น และพึมพำเป็นภาษาพม่าเบาๆ ราวกับสวดมนต์ แต่เมื่อกัปตันฮาโร่ถามว่าเป็นอะไร เขากลับตอบเพียงว่า บางทีที่นี่อาจไม่ใช่ที่ของพวกท่านก็ได้นะ ไม่มีใครเข้าใจความหมายของคำนั้นในตอนนั้น คืนเดียวกัน พลทหารไมเคิลโร เด็กหนุ่มวัย 18 ปี ฝันเห็นสนามกว้างที่ปกคลุมด้วยหมอกแดง เขาเห็นทหารหลายคนยืนเรียงแถว บางคนใส่เครื่องแบบพม่าสมัยโบราณ บางคนใส่เครื่องแบบทหารอังกฤษเก่าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกคนยืนตัวตรงเหมือนกำลังรอคำสั่ง แล้วมีมือหนึ่งจับแขนเขา ดึงให้ไปยืนต่อท้ายแถว เมื่อตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว เขาพบรอยมือสีคล้ำเหมือนดินเปียกอยู่ที่ข้อมือ รอยนั้นไม่ใช่รอยช้ำ ไม่ใช่รอยข่วน แต่เป็นรอยนิ้วมือชัดเจน ราวกับมีใครจับเขาจริงๆ ไม่มีใครเชื่อเขาในเช้าวันนั้น ทุกคนคิดว่าเป็นแค่ฝันร้ายของเด็กหนุ่มที่ยังไม่ชินกับสงคราม และป่าแปลกถิ่น นั่นคือคืนแรกที่การเกณฑ์ทหารเริ่มต้นขึ้น และตั้งแต่วินาทีนั้น กองร้อยของพวกเขาก็ไม่ได้อยู่แค่ในสงครามของมนุษย์อีกต่อไป พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่สนามรบที่สอง สนามรบที่ไม่มีในแผนที่ และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ถอนตัวออกไปได้ง่ายๆ หลังคืนที่ได้ยินเสียงกลอง ทุกอย่างในค่ายเปลี่ยนไปโดยไม่มีใครพูดถึงมันตรงๆ ทุกคนยังทำหน้าที่เหมือนเดิม ยังคงตั้งเวรยาม เดินลาดตระเวน และทำตามคำสั่งเหมือนค่ายทหารปกติ แต่ลึกๆ พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่จากศัตรูที่ถือปืนอยู่ในป่า แต่จากบางสิ่งที่มองไม่เห็น และอยู่ใกล้กว่าที่คิด ร้อยตรีวินเทอร์สเริ่มเขียนไดอารี่ เขาเขียนแทบทุกชั่วโมง ไม่ใช่แค่เรื่องการเคลื่อนกำลังหรือเสบียง แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกผิดปกติในค่าย เขาเขียนว่า ค่ายนี้เหมือนค่ายทหารที่มีคนมากเกินไป ทั้งที่จำนวนเรายังเท่าเดิม แต่บรรยากาศเหมือนมีคนอื่นปะปนอยู่ และเขาเขียนอีกว่า บางครั้งตอนเดินผ่านเต็นท์ว่างๆ เขากลับได้กลิ่นแปลกๆ มันเหมือนกลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นยาเส้นของชาวเอเชีย
พลทหารไมเคิลโรเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่เล่าเรื่องความฝันอีก แต่สีหน้าของเขากลับเคร่งเครียดและว่างเปล่ามากขึ้น ทุกคืนเขาจะสะดุ้งตื่นตรงเวลาประมาณเดียวกัน เหมือนมีใครมาปลุก และทุกครั้งที่ตื่นขึ้น เขาจะนั่งนิ่ง มองไปในความมืดของป่าโดยไม่พูดอะไร ราวกับกำลังฟังคำสั่งจากใครบางคนที่คนอื่นไม่ได้ยิน คืนที่3หลังเสียงกลองดังเป็นครั้งแรก ทหารยามคนหนึ่งชื่อเฟรเดริก ฮิวส์ไม่กลับเข้าค่ายตามเวลาที่กำหนด พวกเขาออกค้นหากันในระยะไม่ไกลจากลวดหนาม และพบเพียงปืนกับหมวกเหล็ก วางอยู่บนพื้นอย่างเป็นระเบียบ ราวกับเจ้าของมันถอดออกเองก่อนจะเดินจากไป ไม่มีรอยลาก ไม่มีรอยต่อสู้ และไม่มีรอยเลือด มีเพียงรอยเท้าเปล่าที่เดินลึกเข้าไปในป่าอย่างสงบผิดปกติ กัปตันฮาโรสั่งปิดข่าวเรื่องนี้ทันที เขาไม่ต้องการให้ความตื่นตระหนกแพร่กระจาย เขาบอกทุกคนว่าเป็นไปได้ที่ฮิวส์จะถูกหน่วยสอดแนมของญี่ปุ่นจับตัวไป แต่ในใจของหลายคนรู้ดีว่ามันไม่สมเหตุสมผล เพราะไม่มีเสียงปืน ไม่มีการต่อสู้ และไม่มีร่องรอยใดๆของการซุ่มโจมตี อูทูระเริ่มมีอาการหนักขึ้น เขาหลีกเลี่ยงการเดินผ่านป่าหลังพระอาทิตย์ตก และปฏิเสธจะไปใกล้จุดที่พบอุปกรณ์ของฮิวส์ เขาพูดเบาๆว่า เขาไม่ได้ถูกจับหรอก เขาเดินไปเอง ประโยคนั้นทำให้ทหารที่ได้ยินขนลุก เพราะมันหมายความว่าฮิวส์ไม่ได้ถูกบังคับ แต่ถูกเรียก คืนถัดมาเสียงกลองกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนกว่าเดิม และใกล้กว่าเดิม จังหวะของมันไม่เร่ง ไม่ช้า แต่สม่ำเสมอเหมือนหัวใจขนาดมหึมาที่กำลังเต้นอยู่กลางป่า เสียงนั้นไม่ได้มาจากทิศเดียว แต่มาจากรอบค่าย เหมือนกองทัพกำลังล้อมพวกเขาไว้เงียบๆ บางคนเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้า ทั้งๆที่พื้นดินรอบค่ายไม่มีใครเดิน บางคนได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ เหมือนดาบหรือปืนไรเฟิลเก่าๆ และบางคนเริ่มเห็นชาวคนยืนอยู่ระหว่างต้นไม้ เมื่อส่องไฟฉายไปกลับไม่พบอะไรเลย นอกจากป่าที่นิ่งสนิท ซามูเอลโบลต์เป็นคนแรกที่เห็นชัดเจนที่สุด เขาบอกว่าตอนที่ยืนยาม เขาเห็นกลุ่มคนเดินผ่านป่าอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาไม่หลบ ไม่เร่ง และไม่สนใจค่ายของทหารอังกฤษด้วยซ้ำ ราวกับค่ายนั้นไม่มีตัวตน คนเหล่านั้นใส่เครื่องแบบทหารเอเชียโบราณ หมวกทรงโบราณ เสื้อผ้าเปื้อนโคลน และบางคนไม่มีหน้า มีเพียงเงาดำที่ควรจะเป็นดวงตาและปาก
เขาเล็งปืนและบอกให้หยุด แต่ขบวนเงานั้นไม่สนใจ ไม่สะดุ้ง และไม่เปลี่ยนจังหวะการเดินแม้แต่นิดเดียว มันเดินผ่านไปเหมือนสายลม และหายเข้าไปในป่าราวกับไม่เคยมีอยู่จริง วันต่อมาพวกเขาพบรองเท้าทหารอีกคู่หนึ่ง วางอย่างเป็นระเบียบอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และไม่มีใครยอมรับว่าเป็นของตัวเอง แต่ทุกคนรู้ว่านั่นหมายความว่ามีคนหายไปอีกแล้ว ในตอนแรกก็มีการถกเถียงกันว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นแผนของพวกญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ในที่สุด อูทุระก็ยอมพูดความจริง เขาบอกว่าที่แห่งนี้เคยเป็นสมรภูมิเก่าของสงครามในอดีตก่อนจะมีสงครามโลกหลายร้อยปี และตามความเชื่อของคนพื้นถิ่นคือ ที่นี่มีนัดเป็นเจ้าของอาณาเขตอยู่ นัดไม่ใช่ผีแบบที่ชาวตะวันตกเข้าใจ แต่นัดตนนี้มันคือวิญญาณของอดีตแม่ทัพผู้แพ้สงคราม แต่ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ อาจจะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงคราม อาจจะมีพลังบางอย่างปลุกให้นัดตนนี้ตื่นขึ้น และเริ่มเกณฑ์ทหารในสงครามที่เขายังฝังใจอยู่ เขาบอกว่าทหารที่ค่อยๆหายตัวไปตอนนี้ อาจจะไปเป็นทหารของสงครามอีกสนามหนึ่งที่เรามองไม่เห็น เมื่อกัปตันฮารุถามว่าจะหยุดมันได้ยังไง อูทุระส่ายหน้าและตอบเบาๆว่า ผมก็ไม่รู้หรอก ตอนนี้หวังแค่อย่างเดียวว่ามันจะไม่เลือกเรา คืนนั้นพลทหารไมเคิลเริ่มพูดแปลกๆตอนหลับ เสียงของเขาไม่เหมือนเด็กหนุ่มอีกต่อไป มันนิ่ง แข็ง และมีจังหวะเหมือนคำสั่งทหาร เขาขยับตัวเหมือนกำลังฝึกเดินสวนสนาม ทั้งที่ดวงตายังปิดสนิท ตอนนั้นเองที่พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าเสียงกลงไม่ใช่การขู่ แต่มันคือเสียงเรียก และการเกณฑ์ทหารของผีนัดได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังแล้ว หลังคืนนั้น ค่ายทหารไม่ได้เป็นค่ายของมนุษย์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป มันกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างสองสงคราม สงครามที่ใช้ปืนและระเบิด กับสงครามที่ใช้ความกลัวและการเรียกชื่อ ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านต้นไม้ เสียงใบไม้เสียดสีกันจะฟังเหมือนเสียงก้าวเดินของทหารจำนวนมาก และทุกครั้งที่ความเงียบปกคลุมค่าย ทุกคนจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนเรียงแถวอยู่รอบตัว โดยที่มองไม่เห็นพลทหารไมเคิลโรแทบไม่เหลือเคล้าของเด็กหนุ่มอีกแล้ว ดวงตาของเขาไม่สะท้อนความหวาดกลัวหรือความสับสนเหมือนก่อนหน้านั้น แต่กลับนิ่ง ว่าง และเย็นชา เหมือนคนที่ได้รับคำสั่งมานานแล้ว เวลาพูดเขามักหยุดเป็นจังหวะเหมือนกำลังรอฟังคำสั่งจากที่ไหนสักแห่ง และบางคืนเขาจะลุกขึ้นยืนกลางค่ายในท่าตรง โดยไม่รู้ตัว เหมือนกำลังรายงานตัวกับใครบางคนที่มองไม่เห็น
ร้อยตรีวินเทอร์สบันทึกไว้ว่า ไมเคิลไม่เหมือนคนที่กำลังถูกผีหลอก เขาเหมือนทหารที่กำลังถูกฝึกใหม่ โดยครูฝึกที่เราไม่อาจมองเห็น และเขาเขียนต่อว่า บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การตาย แต่คือการถูกทำให้ยอมรับว่า ความตายคือหน้าที่ เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้งในคืนที่ 7 คราวนี้ไม่ใช่จากป่าลึก แต่มาจากทุกทิศทางรอบค่าย เสียงหนัก แน่น และใกล้เสียจนรู้สึกเหมือนสั่นอยู่ในอก ทุกจังหวะเหมือนคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ลวดหนามรอบค่ายไม่สั่น ไม่ขาด แต่ทุกคนกลับรู้สึกเหมือนมันไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป ทหารหลายคนเริ่มเห็นภาพเดียวกัน พวกเขาเห็นแถวทหารยาวเหยียดในป่า มีทั้งนักรบพม่าโบราณ และชุดของเพื่อนทหารอังกฤษของพวกเขา ทุกคนเดินเป็นจังหวะเดียวกัน ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงร้อง มีแต่เสียงกลองที่ควบคุมการเคลื่อนไหวทั้งหมด กัปตันฮาโรพยายามรวบรวมกำลัง เขาสั่งให้ทุกคนอยู่ในค่าย ห้ามออกไปตามเสียงใด ๆ ทั้งสิ้น และเตือนว่าไม่ว่าจะเห็นอะไร ก็ห้ามตอบรับ ห้ามขานชื่อ และห้ามเคลื่อนกำลังโดยไม่ได้รับคำสั่งจากเขาโดยตรง คำสั่งนั้นฟังดูเหมือนคำสั่งทหารธรรมดา แต่ในสายตาของลูกน้อง มันคือความพยายามครั้งสุดท้ายของมนุษย์ ที่จะยึดพื้นที่เล็กๆ ของความเป็นจริงเอาไว้
นอกจากจะต้องระวังศัตรูอย่างญี่ปุ่นแล้ว พวกเขายังต้องพะวงกับจำนวนทหารที่ลดลงไปอีก ไมเคิลตอนนี้ถูกจับมัดไว้เพราะอาการเขาไม่ปกติ แต่ยังคงยืนอยู่กลางค่ายในคืนนั้น เขายืนหลังตรง สายตามองไปยังแนวป่า ราวกับเห็นใครบางคนยืนรออยู่ เขาพูดเบาๆว่า ถึงเวลาแล้ว เสียงของเขาไม่ใช่เสียงของเด็กหนุ่ม แต่เป็นเสียงของทหารที่รู้หน้าที่ของตัวเองดี กัปตันฮาโรเดินเข้าไปหา และเรียกชื่อเขาซ้ำๆเพื่อดึงสติกลับมา แต่ไมเคิลไม่ขยับ ไม่สะดุ้ง และไม่ตอบสนองต่อเสียงใดจากโลกของมนุษย์ เขาเพียงหันศีรษะช้าๆไปตามทิศทางของเสียงกลอง แล้วก้าวเท้าออกไปข้างหน้าอย่างมั่นคง อูทูระขอร้องกัปตันฮาโรให้ปล่อยตัวเขา เพราะตอนนี้นัทได้เลือกเขาเป็นร่างสองแล้ว ถ้าจะหยุดนัทตอนนี้อาจจะทำให้ค่ายนี้อันตรายกว่าเดิม ทุกคนรู้สึกในใจลึกๆอยู่แล้วว่า คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ไมเคิลโรคนเดิมอีกต่อไป เมื่อถูกปลดเชือก ไมเคิลเข้าสู่ป่า เงาร่างของทหารจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา พวกมันยืนเรียงแถวเหมือนกำลังต้อนรับ กัปตันฮาโรยกปืนขึ้น แต่เขาไม่อาจเหนี่ยวไกได้ เพราะไม่รู้ว่าจะยิงใส่อะไร ระหว่างลูกน้องที่ยังมีลมหายใจ กับสิ่งที่อาจไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เสียงกลองดังขึ้นอีกจังหวะหนึ่ง และไมเคิลก็หายไปในความมืดของป่า ในคืนนั้นค่ายทหารแทบไม่ได้นอน ไม่ใช่แค่เสียงกลองแบบทุกวัน แต่มีเสียงช้าง เสียงดาบ เสียงปืน เสียงผู้คนตะโกนดังขึ้นจากที่ไกลๆ ทั้งค่ายจับปืนประจำการเพราะไม่รู้ว่านั่นคือเสียงของผีหรือทหารญี่ปุ่นกันแน่ กัปตันฮาโรสั่งให้คนตามเขามาหนึ่งหน่วยเพื่อจะไปสำรวจเสียงนั้น อูทูระได้เตือนแล้วว่าอย่าไปเลย แต่สัญชาตญาณทหารมันต้องรู้ว่านั่นคือศัตรูหรือเปล่า หน่วยนั้นประมาณ10กว่าคน ก็แอบย่องไปป่าลึกฝ่าความมืดไปตามเสียงด้วยความเงียบเชียบ
มันน่าแปลกที่จู่ๆหมอกมันลงหนา ตอนนี้พวกเขาไม่รู้ทิศทางว่าทิศไหนคือทิศเหนือหรือทิศใต้ กัปตันสั่งทุกคนรวมกลุ่มกัน และเขาจะเป็นคนนำทางเพียงคนเดียว เสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ นั่นทำให้รู้ว่าพวกเขามาถูกทาง สักพักพวกเขาก็พ้นแนวหมอก แต่นั่นทำให้พวกเขาต้องตกตะลึง พวกเขาเจอลานดินกว้างจากบรรยากาศกลางคืน กลับกลายเป็นกลางวันที่สีหม่นหมอง ด้านหน้ามีกองทัพนักรบเอเชียโบราณหลายพันหลายหมื่นคนกำลังห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่ง ชิ้นส่วนมนุษย์กองอยู่เต็มพื้น แต่ไม่มีคนตาย หลายคนต่อสู้ทั้งที่หัวขาดแขนขาด สภาพทหารตอนนี้มันกองทัพผีที่กำลังสู้กันในสงครามที่ไม่มีวันจบ มันไม่ใช่การยิงกันแบบสงครามปัจจุบัน ทั้งดาบทั้งหอก มันฟันชิ้นเนื้อ มันทิ่มแทงร่าง บาดแผลมันสยดสยองมาก
ไม่นานพวกเขาก็เหมือนถูกผลักให้เข้ามาในสงครามโดยไม่เต็มใจ ผีนักรบเริ่มเห็นพวกเขาเป็นศัตรู และหันมาวิ่งไล่ฟันหน่วยของกัปตันฮาโร่ พวกเขายิงปืนใส่ผีพวกนั้นอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่ได้ทำให้พวกนั้นหยุดเลย ถึงแม้พวกเขาจะไม่มีบาดแผลจากการถูกฟันถูกแทง แต่ภาพพวกนั้นก็มากพอที่จะทำให้พวกเขาสติแตก มีทหารหลายนายวิ่งหนีไปไม่รู้ทิศทาง จนกระทั่งกัปตันเริ่มได้ยินเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลัง มันเป็นเสียงของคนในค่ายที่ตามมาหลังจากได้ยินเสียงปืน กัปตันสั่งให้ทุกคนหันหน้าไปทางเสียง แล้ววิ่งไปทิศทางนั้นในทันที โดยห้ามหันหลังกลับ พวกเขาฝ่าหมอกออกไปจนไปเจอกลุ่มหนึ่งที่ตามมา แล้วบอกให้ทุกคนรีบกลับไปที่ค่ายทันที มีทหารที่ตามไปหายตัวไป3คน ก็บอกกันแค่ว่าไว้ค่อยออกตามหาตอนเช้า คืนนั้นแทบไม่มีใครนอนหลับ ต้องสอดส่องดูแลกันไม่ให้โดนลากตัวไปเพิ่มอีก ตอนเช้ากัปตันก็ได้รวมคนไปสำรวจยังทิศทางที่พวกเขาได้เดินไปเมื่อคืน และนั่นก็ทำให้พวกเขาต้องขนลุก จุดที่พวกเขาคาดว่าจะเป็นจุดที่สงครามโบราณเมื่อคืนนั้น มันคือหน้าผาสูงมาก หากพวกเขาเดินพลาดเพียงก้าวเดียว น่าจะต้องตกลงไปตายกันหมด และใกล้ๆนั้นมีรองเท้าคอมแบท3คู่วางเรียงกันอยู่ตรงขอบเหว แน่นอนนั่นคือรองเท้าของคนที่หายตัวไปเมื่อคืน อูทูระบอกว่าพวกเขาคงอยู่ด้านล่างนั่นแหละ แต่ไม่มีทางเลยที่จะลงไปได้ง่ายๆ กัปตันออกคำสั่งถอนกำลังออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน เดี๋ยวเขาจะอธิบายกับผู้บังคับบัญชาเอง ตอนที่รถบรรทุกเคลื่อนออกจากค่าย พวกเขาหันกลับไปมองป่าเป็นครั้งสุดท้าย และเห็นเงาทหารจำนวนมากยืนเรียงแถวอยู่ตรงแนวต้นไม้ ทุกคนหันหน้ามาทางพวกเขาเหมือนกำลังมองกองทัพที่ถอนตัวออกจากสนามรบ พวกเขาไม่รู้ว่าพวกนั้นเป็นผีนัด เป็นวิญญาณทหาร หรือเป็นเพียงภาพหลอนจากความกลัว แต่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า สงครามในป่านั้นยังคงดำเนินต่อไป ไม่รู้ว่ากัปตันไปพูดกับผู้บังคับบัญชายังไง แต่เขาไม่ถูกลงโทษ ทหารที่ตายก็ถูกระบุว่าสูญหายในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เหมือนทหารอีกนับพันคนในสงครามโลก บันทึกนั้นก็เก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับโลกภายนอกมันเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆในสงครามครั้งใหญ่ แต่สำหรับคนที่เคยอยู่ที่นั่น พวกเขารู้ดีว่าป่าแห่งนั้นไม่ใช่แค่พื้นที่ยุทธศาสตร์ มันคือที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างคนเป็นกับคนตายถูกลบเลือน และคำว่าทหารไม่ได้หมายถึงผู้มีชีวิตอีกต่อไป เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องของผีเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของสงครามที่โหดร้ายพอจะพรากแม้กระทั่งสิทธิ์ในการเลือกตายหรือมีชีวิต ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมนุษย์ หรือเป็นเพียงวิญญาณที่ยังไม่ยอมวางอาวุธก็ตาม